ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามลึกไม่ลับในเข้มข่าวค่ำกันต่อกับผมอาร์ทเอกรัฐนะครับวันนี้เดี๋ยวเราสาวปมลึกเรื่องการซื้อขายตำแหน่งในแวดวงศรีกากีกันต่อมีคุณพ่อในตำรวจท่านหนึ่งเปิดใจกับผมนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนครปฐมแบบนี้เขาเองก็เคยประสบพบเจอคล้ายๆกันเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าวันนี้เริ่มมาที่การเมืองเข้มข้นนะครับที่สุดแล้ววันนี้ประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์ก็บอกถึงความคืบหน้า หลังประชุมวิปสามฝ่ายคือวันจันทร์หน้า 11 กันยายนนะครับช่วง 9 โมงเช้าถึงวันอังคาร 2 วันนะ ทั้งหมด 2 วันรวม 30 ชั่วโมงนะครับ ในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทีนี้ใน 30 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบนี้ ประธานสภา 1 ชั่วโมงครม.คณะรัฐมนตรีแถลงรวมชี้แจงไปด้วย 5 ชั่วโมงนะครับ สมาชิกวุฒิสภา 5 ชั่วโมง พรรคร่วมรัฐบาลหมายถึงสสพรรคร่วม 11 พรรคนี่นะครับ 1 ชั่วโมง แล้วก็เตรียมเวลาไว้กับพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด 14 ชั่วโมงนี่นะครับอาจารย์วันนอร์บอกว่าวันแรกอาจจะเลิกประชุมดึกหน่อย แต่ก็คงไม่เกินเที่ยงคืนคือรอบที่แล้วเนี่ยตอน 4 ปีก่อนเนี่ยไปตี 2 ตี 3นะ วันแรกไม่เกินเที่ยงคืนวันที่ 2 ไม่น่าจะเกิน 5 ทุ่มนะครับประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยววันพุธคือเขาอภิปราย 2 วันใช่ไหมครับ วันพุธต่อไปคือ 11 12 เนี่ยแถลงนโยบายวันที่ 13 คือวันพุธหน้าครม.คุณเศรษฐาประชุมอย่างเป็นทางการนัดแรก และแน่นอนมันมีวาระหลายวาระพวกลดค่าไฟพวกลดราคาน้ำมันดีเซล อันนั้นอะสำคัญทีนี้ฟังคำชี้แจงเบื้องต้นจากท่านประธานวันนอร์ในการประชุมวิปสามฝ่ายวันนี้ดูครับ
วันแรกอาจจะดึก ไปบ้าง แต่คงไม่เกินเที่ยงคืน <laughs> ไม่เกินเที่ยงคืน เพื่อให้อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนครับ แล้วทุกฝ่ายบอกว่าจะไปเตรียม ในเรื่องบุคคล และเนื้อหาสาระ ให้ดีเพื่อได้ประโยชน์มากที่สุดครับ
ครับท่านครับหมายความว่าในวันแรกนี้อาจจะมีการอภิปรายถึงเที่ยงคืนไม่เกินเที่ยงคืนโดยประมาณใช่ไหมครับ
โดยประมาณจริงๆแล้วก็ที่ประชุมก็บอกว่าอยากจะได้สัก 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าดูเวลามัน 29 ชั่วโมงแล้วในวันแรกอาจจะต้องดึกหน่อยแต่ยังไงก็ไม่เกินเที่ยงคืนไม่ เกินเที่ยงคืนครับ
นี่ครับก็คงไม่เกินเที่ยงคืนในวันแรกแล้วก็สัก 5 ทุ่มในช่วงวันที่ 2 ด้วย ขณะเดียวกันวันนี้ ผู้สื่อข่าวไปเจอคุณอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย ในฐานะว่าที่ประธานวิปรัฐบาลนะครับก็เลยสอบถามว่าวันนี้เนี่ยคุณอดิศรฝากฝั่งสวรวมถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เตรียมที่จะอภิปรายซัดนโยบายรัฐบาลอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับ คุณอดิศรเนี่ยจะต้องทำหน้าที่องครักษ์พิทักษ์นายกหรือไม่ เจ้าตัวตอบว่าผมพิทักษ์ปกป้องนายกไม่ได้หรอก เพราะผมตัวเตี้ย ท่านนายกตัวสูง คือคุณเศรษฐาก็190 กว่านะครับ คุณอดิศรบอกต่อด้วยว่าก็ฝากไปถึงฝ่ายค้านก็คือพรรคก้าวไกลด้วย บอกอย่าเพิ่งฮึกเหิมมากเอาแต่พอดี ก็เข้าใจก่อนว่ารอบนี้เป็นการอภิปรายนโยบายรัฐบาล ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ดังนั้นก็ฝากเอาไว้อย่าเพิ่งหลุดประเด็นถ้าหลุดก็หลุดได้แต่ต้องรีบกลับเข้าประเด็นฟังบางช่วงคุณอดิศรดูครับ
ก็กังวลอยู่ว่าพรรคทางรัฐบาลจะ
ครับ ผมก็กังวลคือก้าวไกลอย่ากังวลมากเราก็กังวลเป็นเหมือนกัน เราเคยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนนะครับ เราต้องการให้ได้เราต้องการฟังกระจกเงา นะครับ
Feedback
รัฐบาลไม่มีกระจกเงามันก็เดินลำบากนะครับ
Feedback ตอนนี้ครับคือฝั่งฝ่ายค้านเขาบอกว่าคำแถลงนโยบายมันอาจจะหลวมไปกว้างไป
อันนั้นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมครับ ท่านจะติชมยังไงว่ากันไปแต่รัฐบาลประชาธิปไตยต้องการกระจกเงานะเป็นการแถลงนโยบายครั้งแรกนะก็เลยฝากไปทางฝ่ายค้านอย่าเพิ่งใจฮึกเหิมมากนะเอาแต่เพียงพอดี
นี่ครับขณะเดียวกันเนี่ย ขยับไปที่รัฐมนตรีป้ายแดงหลายๆคนนะวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจที่เห็นนี่คือมาคู่เลยครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลซ้ายนิชาตาไทยเศรษฐ์ขวาที่ทรงศักดิ์ทองศรีด้านหลังเกรียงกันตินันจากเพื่อไทยหนึ่งเดียวจากเพื่อไทย ใส่ชุดสีกากีเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทยนี่นะครับไปครบเลย แล้วแน่นอนแหละครับวันนี้มีวลีเด็ด จากคุณอนุทินคือผู้สื่อข่าวไปสอบถามเนี่ยว่าโอ้โหแนวทางการทำงานวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรคุณอนุทินจริงๆก็ไล่ยาวเลยนะตั้งแต่คุณชวรัตน์ชาญ วีรกูลเนี่ยนะครับคุณพ่อเคยนั่งกระทรวงมหาดไทยและปรากฏว่าข้าราชการชุดนั้นเนี่ยคณะทีมงานชุดนั้นเนี่ยสมัย10 กว่าปีเกือบ20 ปีเนี่ย และท่านเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆหนึ่งในนั้นคือท่านปลัดสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับ ก็ขึ้นมาจากข้าราชการชั้นผู้น้อยมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นปลัดมหาดไทย มีบางช่วงก็เลยหล่นวลีเอาไว้วันนี้ที่มหาดไทยไม่มีท่าน ไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่ต้องเรียกท่านอะไรทั้งสิ้น ยุคใหม่นี้ต้องมีแค่มีพี่มีน้องฟังอนุทินชาญวีรกูลครับ
ยุคที่ผมอยู่ที่นี่จะไม่มีคำว่าท่าน ไม่มีคำว่านาย มีแต่พี่น้องในหมู่ข้าราชการนะครับ แล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยเป้าหมายเดียวกันบำบัดทุกข์บำรุงสุข อย่างเดียวไม่พอประชาชนต้องอุดมสมบูรณ์พูนสุขกันทั่วหน้าทุกคนครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับทีนี้บางช่วงเนี่ยปรากฏว่า ผู้สื่อข่าวไปถามคุณอนุทินนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมเนี่ยมีกำนันคนดังเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็อยู่ในกำกับดูแลของมหาดไทย เรื่องนี้เนี่ยคุณอนุทินก็ตอบน่าสนใจนะครับบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ แล้วมีบางช่วงคำพูดนี้ สไตล์การทำงานของตัวเองเนี่ยนะครับ นี่ ผมเป็นคนทำงานวันนี้ สั่งงานวันนี้ ต้องเสร็จเมื่อวาน เพราะงั้นก็ขอให้ทุกคนได้มีความมั่นใจลองดูว่าการสั่งงานเมื่อวานต้องสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานมันเป็นยังไงฟังอนุทินชาญวีรกูลดูครับ
มีปัญหาใดๆเนี่ย ผม มั่นใจว่าโทรหา นะครับโทรหารือท่านปลัดกระทรวงหรือ ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็จะได้รับการ ตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้ผม เป็นคนทำงานวันนี้ สั่งงานวันนี้ นะครับต้องเสร็จเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคน ได้มีความมั่นใจนะครับ
นี่ครับ สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน หลายคนเลยแซวยังไม่รู้จะสั่งตอนไหน นี่คือคุณอนุทินนะครับก็ตั้งใจทำงานต่อไปทีนี้ขยับไปดูคนใกล้ชิด อีกหนึ่งกระทรวงคือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบน้องชายคุณเนวินชิดชอบ วันนี้เนี่ยก็เข้ากระทรวงด้วย เพียงแต่ว่า ก่อนเข้ากระทรวงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมีแหล่งข่าว ส่งคลิปแล้วก็ส่งภาพบรรยากาศมาให้คือเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าพี่น้องตระกูลชิดชอบเนี่ยทั้งคุณ เนวินชิดชอบ ทั้งคุณศักดิ์สยามชิดชอบ และก็รวมไปถึงตัวของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเนี่ย3คนเนี่ยเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบหมดเลยนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ก่อนช่วงเข้ากระทรวง พลตำรวจเอกเพิ่มพูนก็ไปพบปะ คณาจารย์ รวมไปถึงน้องๆสวนกุหลาบที่เขาบูมศูนย์อยู่ณตอนนี้ไปดูบางช่วงบางตอนจังหวะเมื่อเช้าดูครับ นี่ครับก็มีพี่ๆน้องๆ ชาวสวนกุหลาบ ส่งคลิปส่งภาพมาให้ก็ไปช่วงเช้าก็ไปพูดไปพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็คณาจารย์ผู้อำนวยการและก็ผู้บริหารสวนกุหลาบด้วยนี่นะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบสวนกุหลาบรุ่น 96 นะทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เข้าที่กระทรวงศึกษาครับก็ไปพบปะผู้บริหารสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงเสมานะครับอยู่แถวราชดำเนิน ก็เดินหน้าทำงานต่อไปเดี๋ยวรอดูว่าสิ่งที่เป็นเผือกร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในแวดวงการศึกษา จะอยู่ในจุดไหนอย่างไรนี่นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยตัวของคุณสุทินคลังแสง ท่านรัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็เดินทางไปช่วงนี้เดินสายครับไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ หนึ่งในนั้นก็คือตัวของพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีบิ๊กจิ๋วนะครับ ก็พูดถึงกรณีที่คุณสุทินคลังแสงมานั่งคุมกลาโหมบอกว่าการที่พลเรือนมานั่งคุมกองทัพก็เป็นสิ่งที่ดีถูกต้องครับ จะได้เห็นว่าในฐานะพลเรือนคุมกองทัพได้ ทีนี้พอคนนอกมาคุมเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งจะได้มองเห็นไงว่า เมื่อมองเข้าไปแล้วเนี่ย ปัญหามันคืออะไรบ้าง ปัญหาคืออะไร ตอนนี้เนี่ยบิ๊กจิ๋วยอมรับว่าปัญหาในกองทัพมีมากครับ มีเรื่องหนึ่งต้องทำก็คือเรื่องของคนต้องพัฒนายกระดับให้ทัดเทียมให้เป็นที่ยำเกรงของต่างประเทศ รวมถึงการพัฒนายุทโธปกรณ์ด้วย ส่วนคุณสุทินคลังแสงก็เปิดเผยนะวันนี้หลังจากไปพบพลเอกชวลิตนี่นะครับ ก็นำดอกมะลิเข้าไปกราบที่ตักพลเอกชวลิตอย่างที่เห็น หารือสัก15 นาทีได้ คุณสุทินบอกว่าวันนี้มาขอพรและก็มาเยี่ยมด้วยจริงๆตั้งใจมาเยี่ยมนานแล้วล่ะครับเป็นโอกาสอันดีครับ บิ๊กจิ๋วบอกว่า ดีใจที่ตัวของคุณสุทินเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เป็นรัฐมนตรีได้ ก็มั่นใจว่าจะทำงานได้ อวยพรด้วยขอให้เชื่อมั่นว่าทำงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีณวันนี้คุณสุทินบอกว่าไม่หนักใจแล้วครับ มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น เป็นทวีคูณ
เห็นบอกว่า เข้าปฏิบัติงานที่กระทรวงกลาโหมวันแรก
นี่ ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเผือกร้อน
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชิญพลเอก
เมื่อช่วงบ่ายผมก็เพิ่งคุยเรื่องเรือดำน้ำไปเองมีหลายเรื่องรอคุณสุทินอยู่ด้วย ท่านผู้ชมวันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดมันอยู่ที่นครปฐมนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นปัญหาหนัก เอาจริงๆยังไม่ทันสะเด็ดน้ำเลยครับก็มีการพูดถึงเรื่องการซื้อขายตำแหน่งหรือขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนปรับระดับตำแหน่งแห่งที่ในแวดวงตำรวจกันพอสมควรผมอัปเดตก่อนนะครับว่าวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรั้วศรีกากีแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาติการสูญเสีย นายตำรวจน้ำดี เป็นระดับสารวัตรสังกัดกองสำนักทางหลวงเนี่ย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่นครปฐมล่าสุดปรากฏว่ามันมีมูลเหตุจูงใจพอสมควร ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมขยายผลในตำรวจที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ20 กว่าคนเลยครับที่อยู่ที่นั่น แล้วแรงจูงใจมันอยู่ที่จุดไหน มันก็น่าสนใจกลุ่มผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องหรือไม่ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ฟังก่อนว่ามันมีคำพูดหนึ่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พูดเอาไว้ว่า เรื่องของอิทธิพลมีไหม กลุ่มผู้มีอิทธิพลมีหรือเปล่า และถ้าต้องจัดการอย่างไรมันส่งผลอะไรต่อการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งหรือไม่ ฟังบางช่วงคำชี้แจงชัดๆผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7
พยานหลักฐานถึงใครเราดำเนินคดีทั้งหมดนะแล้วคดีนี้ ผมบอกทีมงานเลยว่าไม่ต้องหวั่นไหวทำอย่างตรงไปตรงมา แล้วผมจะยืนเป็นกำแพงให้ นะไม่ต้องห่วงทุกคดี ผมลงมาเองอย่างเงี้ยทุกอย่างต้องคลี่คลายนะครับอันนี้
ตัวกำนันเองถือว่าเป็นมาเฟียในพื้นที่เลย
ไม่มีฮะมาเฟียวันนี้ท่านรองบุญยฤทธิ์เนี่ยเป็นผอ.ปราบปรามผู้มีอิทธิพลมือปืนภาค 7ไม่มีฮะแล้วถ้ามีไม่มีอยู่ได้ก็คือพวกเหิมเกริมพวกดาวรุ่งอะฮะ พวกที่อยู่แล้วสังคมเดือดร้อนอะที่พี่พูดนะ
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชมรายละเอียดเนี่ยติดตามในเข้มข่าวค่ำไปหมดแล้วแต่ว่าผมสรุปแบบนี้กระทบมาให้เห็นว่าไอ้เรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็อยู่ระหว่างการพิสูจน์ความจริงเนี่ยนะมูลเหตุจูงใจอ่ะมันน่าจะมีเรื่องตำแหน่งแห่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าย้ำแบบนี้ก่อนว่านายตำรวจทางหลวงระดับสารวัตรนี่นะครับถ้าอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายคงไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกจะไปฝากไปฝังจะไปซื้อขายมันคงไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานในสังกัด ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆย้ายโยกสายงานหรือโยกภาระงานรับผิดชอบเปลี่ยนได้ไหมมันคงเป็นออกแนวลักษณะเป็นแบบนั้น เพราะว่าตำแหน่งไม่ได้สูงมากนัก เพียงแต่มูลเหตุจูงใจน่าสนครับ สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่บอกในเบื้องต้น กลุ่มผู้ต้องหาอาจจะมีการพูดถึงคนใกล้ชิด โยกย้ายตำแหน่งแห่งที่ได้ไหมเมื่อไม่สำเร็จก็ไม่พอใจ และมีการสั่งไปยิงหรือไม่ มุมมันเป็นมุมนี้นี่แหละ มุมเบื้องต้นซึ่งจะต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่อีกจุดหนึ่งน่าสนใจมากกว่านั้นครับเคสนี้ไม่ได้เป็นเคสแรกที่ถูกพูดถึง สิ่งที่ถูกพูดถึงมาในอดีตคือการแต่งตั้งโยกย้าย วิ่งเต้น แล้วก็รวมไปถึงการไปเสนอซื้อขายตำแหน่ง โมเดลมันเป็นแบบนี้ในช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมาครับ ผมแยกวิ่งเต้นกับแยกซื้อขายออกไปจากกันก่อนนะครับ แยกวิ่งเต้นเนี่ยบางครั้งบอกว่าวิ่งไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ วิ่งไปหาผู้บังคับบัญชาไปกราบขอร้องไปวิงวอน แต่บางครั้งมันไม่ได้ฟรีหรอกแต่พูดตรงๆพอไม่ได้ฟรีเสร็จปุ๊บมันก็เลยขยายมาเป็นการซื้อขาย เมื่อวิ่งเต้นไม่สำเร็จ การซื้อและการขายมอบตำแหน่งให้จึงเกิดขึ้น ต้องหาเงินหาอยู่ หาอะไรต่างๆหาเงินหาทองมาจ่ายก็แล้วแต่ตามแต่จะพึงพอใจเมื่อช่วงปลายปีก่อนก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า เช่าพระเครื่องยังมีเลย อุดหนุนพระเครื่องยังมีเลยครับเป็นแบบนี้เนี่ยของนายนะ ทีนี้มันก็น่าสนใจเมื่อเป็นแบบนี้มันก็น่าพิสูจน์ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไรแล้วหลายๆครั้งตัวของหลักฐานพยานต่างๆมันไม่มีครับ เขาไม่ทิ้งร่องรอยไว้หรอก ท่านผู้ชมวันนี้มันมีแหล่งข่าวท่านหนึ่งนะครับที่อยากจะเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ และก็เล่าสู่กันฟังบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละอยู่ในฐานะพ่อของนายตำรวจท่านหนึ่งครับซึ่งไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะ ไม่เกี่ยวเหตุการณ์นี้เพียงแต่เขาเห็นเหตุการณ์นี้ก็ส่งข้อมูลมาผมก็บอกว่า ตอนย้อนกลับไปเมื่อสัก2 ปีก่อน ลูกเขาอยู่ในตำรวจชั้นผู้น้อย สังกัดสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งย่านปริมณฑล แล้วก็เห็นเพื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สูงขึ้นเรื่อยๆ ตัวนายตำรวจท่านนี้ซึ่งเป็นลูกของพี่ท่านนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามแต่ที่ควรจะเป็น สุดท้ายเลยเข้าไปเจรจาและขอพบผู้บังคับบัญชา พูดคุยไปมาอยู่พักใหญ่สุดท้ายต้องเสนอเงินเสนอทองเขาเปิดใจไว้แบบนี้ว่าเสียเงินไปเท่าไหร่ครับ
ศัพท์ภาษาเขาเรียกตั๋วมาตั๋วมาตั๋วคือเงินน่ะคุณตั๋วมาตั๋วมาตั๋วนี่เท่าไหร่ตั๋วคุณผ่านไหมคุณระดับไหน
จริงเหรอ สุดท้ายต้องให้เขาไปเท่าไหร่
เกือบ300,000อ่ะ
โอ้
200,000 กว่าเต็มที่แล้วเพราะเราไม่มีแล้ว
เหรอ ประมาณ 300,000
ใช่อาตีไปนั่นแหละ
ประมาณ 300,000
รวมค่าเสียเวลาค่ารถค่าอะไรต่ออะไรได้300,000ได้
300,000 300,000นี่ ขึ้นจากตำแหน่งคือตำแหน่งไม่ถึง
ใช่ครับ
ไม่สูง
ให้ขึ้นไปหน่อยนึง
นี่ครับเจ้าตัวบอกนะครับว่า ตอนนั้นน่ะเสียเงินไปทั้งหมด 300,000 บาทท่านผู้ชมด้วยกันด้วยมันมีแง่มุมหลังคมเยอะๆครับ ทีนี้เจ้าตัวกลางโมเดลให้เห็นต่อว่าตอนนั้นที่ต้องทำแบบนั้นเนี่ย เพราะมันเป็นแบบนี้ครับ ตอนนั้นเขาเรียกให้ฟังว่ามันเป็นโมเดลเงินขาเข้ากับเงินถอนทุน ตัวของคุณพ่อเขาบอกว่าเขายอมรับนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย ในการที่จะหาเงินมาเนี่ยตัวคุณพ่อก็ไม่ได้ร่ำรวยหรอกตัวลูกชายก็อยู่ในตำแหน่งแห่งที่เล็กๆไม่ได้เป็นตำแหน่งใหญ่โตอะไรแต่ในแวดวงรอบข้างของภูธรที่อยู่เนี่ย มันมีสถานที่สถานบันเทิงเยอะ ตอนนั้นต้องไปหาเงินมาขาเข้าเพื่อไปจ่ายผู้มีอำนาจในการอนุมัติแต่งตั้ง บางตำแหน่งหลักแสนบางตำแหน่งหลักล้านอย่างที่เมื่อวานนี้ท่านวิรุธบอกไปนะครับว่าเขาได้รับเรื่องร้องเรียนมาบางตำแหน่งสารวัตรก็ถึงหลักล้านเหมือนกันด้วย คุณพ่อบอกต่อว่าลูกชายไม่ได้รวยตัวคุณพ่อก็ไม่ได้รวย ดังนั้นตำแหน่งที่ซื้อที่พยายามจะซื้อเนี่ยมันถึงหลักแสน สุดท้ายก็ไม่ได้สมดังใจหวัง แต่เขาก็เล่าต่อบอกว่ามีคนใกล้ชิดเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังคือถ้าคุณเข้าไปได้เนี่ยถ้าคุณเข้าขยับสูงขึ้นไปได้ คุณก็ต้องนำไปสู่กระบวนการในการถอนทุนครับ ถอนทุนจากอะไรล่ะผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดโรงแรมแรงงานข้ามชาติใบอนุญาตตึกราบ้านช่องต่างๆเต็มไปหมด ขึ้นอยู่กับเม็ดเงินนั้นมากน้อยขนาดไหน และนี่คือสิ่งที่เขาเล่าเอาไว้ว่า ถ้ารัฐบาลชุดนี้ดูท่านนายกเศรษฐาเข้ามา แล้วก็ประกาศเอาไว้ ว่าจะปราบปรามการซื้อขายตำแหน่งต้องไม่มีนะทุกตำแหน่งแห่งที่เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกก็พูดเอาไว้ ผมเลยหยิบยกเอามุมเนี้ยที่ท่านนายกพูดเนี่ย ไปให้คุณพ่อได้ วิพากษ์หน่อย ว่าโอกาสมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่มันสะสมปัญหานี้มาอย่างยาวนาน คุณพ่อเล่าให้ฟังน่าสนใจนะครับคุณพ่อบอกว่าเท่าที่สัมผัสเนี่ย โอเคระดับสูงเนี่ยท่านนายกอาจจะแก้ได้ แต่ในระดับล่างๆเนี่ย ระดับภาคเนี่ย ตำแหน่งมันมีหลายขั้นหลายตอน การจะปราบไปถึงระดับล่าง มันเป็นไปได้ยาก นี่คือสิ่งที่คุณพ่อฝากไว้ถึงท่านนายกเศรษฐาครับ ในฐานะประสบการณ์ตรง เอาตรงๆ
เอาผมว่า100%ไม่มีหรอกไม่มีทาง 100%เชื่อผมสิโถไม่มีใครแล้วคุณจะ อย่าให้ผมพูดเยอะแค่นั้นแหละผมจะไม่ได้หรอก
ในแวดวงตำรวจเนี่ยนะ
คุณคนเดียวคุณจะมาอะไรนั่งอะไรก็ได้ ให้คุณเยอะๆก็ได้คุณมีรัฐมนตรีก็ได้เยอะแยะ รัฐมนตรีช่วยอะไรคุณเยอะแยะแล้วคุณไม่ห้ามไปใส่ไปบอกปามเลยอย่างนี้ไม่ใช่นี่มันชั้นล่างลงมาอีกคุณจะมาควบคุมหนึ่งชั้นล่างขนาดนี้ไม่ถึงหรอก
คือชั้นล่างมันมี
คุณลงไหลลงมาข้างล่างคุณนายกคุณลงมาไม่ถึงหรอกนั่น
อ๋อลงมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่เพราะคนชั้นนี้มันต้องใช้คนชั้นล่างทำแล้วคุณไล่บี้พวกตัวใหญ่ๆลงมาลงไล่ใหญ่ๆแล้วไล่ลงมาแล้ว
เนี่ยครับคือถ้าถึงระดับล่างๆหรือกลางๆลงล่างลงไปเนี่ยคือระดับภูธรภาคเนี่ยมันน่าสน นี่คือสิ่งที่คุณพ่อเขาพยายามจะนำลูกเข้าสู่กระบวนการสีเทาแบบนี้ ก็ได้สะท้อนเอาไว้ด้วยที่ยังไม่จบแค่นั้นท่านผู้ชมมันมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าทุกครั้งที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายแบบนี้แล้วก็มีข้อครหาแบบนี้เนี่ย เราสังเกตพร้อมกันเรารู้พร้อมกันนะครับแล้วก็มีข้อครหาบอกไหนล่ะหลักฐานไหนล่ะหลักฐานไม่เคยเห็นมีเลยถามว่าจริงไหมจริงครับมันไม่มีหลักฐานเพราะมันไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐานไง คุณพ่อเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาถามกลับไปว่าคนที่บอกไม่มีหลักฐานมีหลักฐานเนี่ย ใครมันจะไปทิ้งหลักฐานล่ะครับ ก็นี้ไปทั้งสองฝ่าย มันสมประโยชน์ซึ่งกันและกันไง ใครจะไปถ่ายคลิปแบล็กเมล์ล่ะครับใครจะไปถ่ายรูปล่ะครับใครจะไปถ่ายซองสีน้ำตาลล่ะครับมันก็โดนแบบกรมอุทยานใช่ไหมครับ กระทรวงทรัพย์อ่ะ นี่คือสิ่งที่คุณพ่อฝากเอาไว้ว่าไม่มีใครทิ้งหลักฐานหรอกเพราะมันสมประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ เราไม่คิดว่าอะไรนะ
ไม่คิดว่าเราจะถ่ายวิดีโอหรือจะถ่ายรูป
ไม่ได้คิดเอาไว้
เราไม่ได้เราก็วางใจแล้วก็
ระวังใจ
ว่าเขารับปากเขามีการอย่างนี้อย่างนี้กันเอ้ยคงไม่มีอะไรเราก็เราไม่แบล็ค
อ๋อ
ไม่ตั้งใจแบล็กเมย์ว่างั้นน่ะ
อ๋อเหรอเราก็ไม่ตั้งใจแบล็กเมย์
ก็ทำ
เขามีพูดไหมเฮ้ยอย่าเอาเฮ้ยอย่าถ่ายอย่าอะไรนะมีไหมหรือรู้กัน
ไม่มีก็รู้กันก็นะ
อ๋อรู้กัน
เราหลักพ่อง่ายเราก็ทำผิดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
คือเราก็ผิด
ไม่เราผิด
เราผิดด้วยเราก็เลย
เราผิดด้วยแล้วเราไปสายนู่นแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันเนี่ย
แต่เราต้องการทำด้วยว่าเราเลยไม่ทำถูกไหม
ใช่
มันคือมันสมประโยชน์กัน
ใช่ใช่มันสมรู้ร่วมคิดกันอย่างนี้
เขาก็เลยลอยตัวสิอย่างเงี้ย
เอ้าเขาก็
ถ้าเขาไม่เขาเบี้ยวถูกไหม
เขาลอยเราก็ล่มแค่นั้นเองก็จบ
ก็บอกว่าเขาลอยเราก็ล่มนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากปากคำของคุณพ่อของนายตำรวจท่านหนึ่งแล้วก็ดูต่อไปว่าที่สุดแล้วการปราบปรามการซื้อขายตำแหน่งจะเป็นไปได้หรือไม่เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาไปตามความคืบหน้าคดีคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับที่สุดแล้ว ดูเหมือนจะมีความหวังขึ้นมาเมื่อทาง อัยการก็ออกมายืนยันว่าจริงๆเนี่ยหมายจับใหม่ที่ขอศาลอนุมัติ มันต้องไม่มีอายุความตามกฎหมายใหม่ติดตามช่วงหน้าครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย